ครับ สวัสดีครับ เกษตรทุเรียนยางปาล์มนะครับ วันนี้ผมก็มาฉีดอยู่แถวๆ ตำบลน้ำผุดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงของน้องฟาร์มนะครับ น้องฟาร์มเพิ่ง ซื้อ ปาล์มแปลงนี้มาใหม่นะครับ แล้วก็ มาทำการฉีดนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็วันนี้มาฉีด บำรุงใบนะครับ แล้วก็ ฉีดสูตร15นะครับ บำรุง ต้น นะครับบำรุงรากนะครับ บำรุงให้ก่อนนะครับ สภาพเป็นแบบนี้นะครับ คือสภาพมาเจอเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ปาล์มนี่ก็3 ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ปาล์ม ขาดการบำรุงนะครับ เป็นเวลานานนะครับ อันนี้ก็มาตั้งต้นนะครับ บำรุงกันใหม่นะครับ แล้วครั้งหน้านะครับคอยติดตามนะครับ ความแตกต่าง นะครับ จะ เอาคลิปมาให้ทุกท่านดูนะครับครั้งหน้าครั้งต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ จบ การบรรยายคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ